ค่ะ มันก็ได้ถูกมีการวิจัยมาเรื่อยๆในเรื่องของคอลลาเจนที่โครงสร้างคล้ายคลึงกับคอลลาเจนของร่างกายอ่ะแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นหมอดาวพูดถึงอีกนิดนึงค่ะว่าในกระบวนการสร้างคอลลาเจนที่น้อยลงไปตามร่างกายที่มันแก่ลงอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยมันยังมีปัจจัยอื่นก็คือปัจจัยในเรื่องของ มลพิษ บุหรี่ความเครียดสิ่งแวดล้อมสิ่งเหล่านี้ค่ะล้วนทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระให้นึกถึงค่ะว่าอะไรดีนึกถึงอย่างนี้ละกันเวลาที่เราเนี่ยยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดด ร้อนใช่ไหมคะ ใช่ไหมอ่ะอากาศร้อนแสงแดดร้อนนั่นแหละความร้อนที่เราสัมผัสได้ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของอนุมูลอิสระที่มันวิ่งลงมาที่ผิวพอวิ่งลงมาที่ผิวปุ๊บนะคะเขาเรียกศัพท์ทางเคมีว่าโมเลกุลเนาะมันเป็นโมเลกุลที่ไม่เสถียรก็คือมันอยู่อยู่ไม่ดีไม่มีความสุขมันก็จะมาเอาชิ้นเนื้อของเราไปเหมือนจะเอาชิ้นเหมือนเอาชิ้นส่วนของเราเล็กๆเล็กๆไป มันก็เหมือนว่าถ้าเราเนี่ย เอาตัวเรานะคะครึ่งหนึ่งไปโดนแดดครึ่งหนึ่งไม่โดนแดด คนเดียวกันเลยเนี่ยหมอดาวคนเดียวกันเนี่ยครึ่งหนึ่งจะเขียวได้เลยค่ะอีกครึ่งหนึ่งจะยังปกติดีเพราะความเหี่ยวตรงนี้เกิดจากอนุมูลอิสระที่เกิดจากแสงแดดแสง ยู วี ต่างๆมาเก็บเก็บเก็บมาเงียบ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 มันก็เลยทำให้ผิวแก่ผิวเหี่ยวพอเห็นภาพเนาะสไลด์ถัดไปค่ะ อ่ะอันนี้หมอดาวให้เห็นโครงสร้างเห็นไหมคะเนี่ยเห็นภาพไหมว่าตอนเราอายุ ยี่สิบสาม เราก็ร่าเริงแจ่มใสเราก็นั่งมอเตอร์ไซค์กันนะคะสนุกสนานเฮฮามากหารู้ไหมว่าแดดก็ลามเลียไปพอเราอายุมากขึ้น สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบห้า แบบนี้เราจะเห็นได้ว่าโครงสร้างของผิวเนี่ยมันยอบแยบลงมันจากที่มันแน่นเหมือนฟองน้ำที่แน่นๆกลายเป็นฟองน้ำที่ยุ่ยๆและเมื่อฟองน้ำมันยุ่ยๆภายในมันยุ่ยสักขนาดนั้นภายนอกมันก็เลยทำให้เป็นรอยย่นรอยเหี่ยวนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างให้เราเห็นว่าผิวที่แก่ชราและได้รับแสงแดดก็คือเป็นเรื่องของมลพิษมลภาวะอนุมูลอิสระจากภายนอกก็ยิ่งยอบแยบไปใหญ่ สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะอันนี้ก็เอ่ออ่าสไลด์นี้ก่อนเนาะก็คือจะทำเป็นภาพที่เหมือนเป็นภาพการ์ตูนให้เราเห็นชัดเจนว่าเนี่ยเห็นไหมว่าในแต่ละโครงสร้างของผิวเนี่ยของคนอายุที่ต่างกันและได้รับแสงแดดคนอายุ เจ็ดสิบห้า กับคน เจ็ดสิบห้า ที่ได้รับแสงแดดก็ต่างกันอย่างนี้ให้เราเห็นภาพนั่นเองสไลด์ถัดไปค่ะ มันก็นำมาสู่ที่หมอดาวได้พูดแล้วนะคะว่าเขาก็อ่ะ ในเรื่องของคอลลาเจนเนี่ยมันมีนะว่า เออการผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลุ่มคอลลาเจนขึ้นมาเนี่ย เอ๊ะมันเหมือนกันไหมทุกยี่ห้อทุกชนิดหมอดาวขอยกตัวอย่างให้เราเห็นภาพยาพาราเซตามอลเป็นชื่อ general term เป็น generic term ก็คือเป็นชื่อแบบทั่วๆไปเนาะเราก็เรียกสั้นๆว่าพารามีหลายยี่ห้อในตลาด คราวนี้เนี่ย ถามตัวเองว่าแต่ละยี่ห้อ ให้ความรู้สึกที่เราเนี่ยลดไข้ได้ต่างกันไหม นอกจากนี้ค่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นะซองสีเหลืองซองสีเขียวซองสีฟ้า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะ แต่ต่างกันไหม ฉันใดฉะนั้นค่ะ คอลลาเจนเมื่อคุณผลิตโดยวัตถุดิบที่ต่างกัน กรรมวิธีที่ต่างกัน นวัตกรรมที่ต่างกัน มันก็ให้ผลลัพธ์ที่ต่างกัน และก็ถ้าเราได้เจอคอลลาเจนที่เขามีนวัตกรรมในการที่เขาพยายามนะ ที่จะมีความสามารถในการที่ซึมดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีเนาะ รวมไปถึงว่ากระตุ้นให้เซลล์เนื้อเยื่อร่างกายสร้างคอลลาเจน นั่นก็คือคอลลาเจนที่เราอยากได้ คราวนี้ค่ะมันก็จะมีนวัตกรรมอย่างเช่น bioactive collagen peptide คำว่า collagen peptides คืออะไร peptides ก็คือเป็นหน่วยย่อยเป็นองค์ประกอบย่อยของโปรตีนนะ จะได้ไม่งง collagen peptide ก็คือหน่วยย่อยที่เป็นคอลลาเจนนั่นเองอ่ะเขาก็จะมีนวัตกรรมที่ว่าเออทำยังไงนะให้มันมีการดูดซึมได้ดี ก็เลยใช้ชื่อว่า bioactive active ก็คือกระตือรือร้น bio ก็คือเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเนาะเหมือนเรียนภาษาอังกฤษกันเลยนะคะอ่ะตอนนี้นะคะเขาก็พัฒนาว่าอ่ะเข้าไปสู่เซลล์เนื้อเยื่อในร่างกายแล้วเป็นวัตถุดิบในการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ยังมีผลให้เกิดการกระตุ้นการสร้างได้ดี เปรียบเสมือนเขาเรียกว่า fingerprint fingerprint ก็คือลายนิ้วมือ เหมือนกับว่าฉันเป็นคอลลาเจนจ้ะ ฉันเกิดมาเพื่อเป็นคอลลาเจน ดังนั้นฉันเข้าสู่ร่างกายของเธอ ฉันจะเป็นคอลลาเจนให้เธอเท่านั้น ความหมายคืออย่างนั้นนั่นเองเนาะ อ่ะ สไลด์ถัดไป คราวนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของคอลลาเจนที่จะทำให้ผิวสวย อย่าลืมว่า อ่ะ เมื่อกี้หมอดาวบอกแสงแดดวิ่งมาชนผิวใช่ไหมคะ คราวนี้ถ้ามันจะดีแค่ไหนมีสิ่งที่คอยปกป้องผิว ก็คือเป็นเหมือนทหารดีๆที่ช่วยปกป้อง ทหารดีๆที่ว่าทหารหนึ่งในนั้นก็คือสารอาหารกลุ่มที่เรียกว่าลูทีน ลูทีน อ่า เราอาจจะเคยได้ยินจาก เอ้ย ผลิตภัณฑ์ดูแลดวงตาก็ลูทีน ใช่ค่ะ มันจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องในการป้องกันอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเรื่องของแสงทั้งหลายด้วยเนาะนะคะ ลูทีนจะมีในพืชผักที่มีสีเหลืองส้มค่ะนะคะ อย่างที่ภาพที่เราเห็น สไลด์ถัดไปค่ะ ลูทีนเนี่ยก็มีความโดดเด่นอย่างที่บอกไปว่าเขาต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มที่แบบเน้น